สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับเขามาเบิงแปลงนี่นะครับแปลงมันที่ปลูกนะครับสายพันธุ์81นะครับผมสายพันธุ์81ขนตางอนนะครับผม อายุ2เดือนกว่านะครับตัวนี้นะครับใส่ปุ๋ยยูเรียรองพื้นนะครับผมสิพาพี่น้องมาเบิงระบบรากจริงนะครับรากจริงกับรากฝอยนะครับ ระบบหัวมันนะครับจากรากจริงนี่จะกลายเป็นหัวมันนี่ จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับใส่ปุ๋ย 4600นะครับหรือว่าปุ๋ยเม็ดโฟมนะครับผมเม็ดขาวๆนะครับใส่ร่องพื้นนะครับผม ระบาดที่นี่นะครับเขาอายุ2เดือนกว่าๆแล้วนะครับ แปลงนี้จะใส่สูตร15 15 15นะครับ เพื่อกระตุ้นนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวนะครับผมสูตรเสมอคือสูตร15นะครับ3ตัวเลยนะครับผมเพื่อนะครับ เอามาหยอดในช่วง2เดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ2เดือนประมาณ2เดือนครึ่งนะครับผม นะครับ ว่า ระบบหัวระบบรากเพิ่นจะเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวผมจะมากวดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็ จะเตรียมใส่ปุ๋ย สูตร15สูตรเสมอนะครับ ในช่วงอายุ2เดือนครึ่งนะครับ2เดือนกว่าๆเนี่ยแหละนะครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่าเขาใส่สูตร15ได้บ่นะครับผมช่วง2เดือนที่ไปหา3เดือนนะครับผม พี่น้องบางท่านเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับเพิ่นเป็นมือใหม่เพิ่นว่านะครับผม ใส่ได้ครับผมถ้าแม่นเฮาผสมสูตรยากนะครับผสมสูตรยากเฮาใส่สูตรเสมอสูตร15 15ได้เลยนะครับผมเฮาสามารถหยอดได้น้ำข้นเหงานะครับผม หยอดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขวดเบิ่งระบบรากนะครับระบบรากจริงนะครับหรือว่า หัวมันนี่แหละว่าเพิ่นสิอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะช่วงนี้ก็ฝนตกดูนะครับแต่ว่าก็ฉีดไปแล้วนะครับฉีดยาไปแล้วรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวจะขวดให้พี่น้องเบิ่งเนาะเนี่ยครับเห็นรอยแตกบ่พี่น้องเนี่ยมันแตกออกเบิดนะครับเนี่ยครับเริ่มแตกออกแล้วนะครับแสดงว่าระบบรากจริงเนี่ยกลายเป็นหัวแล้วนะครับผม เริ่มเป็นหัวแล้ว เนี่ยครับ เนี่ยห้อยแตกห้อยแยกมันออกมานะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ว่าเพิ่นสิดก บอนะครับผมว่าหัวเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือสายพันธุ์81เด้อครับพี่น้อง สายพันธุ์81เนี่ยครับ ก็เริ่มเป็นหัวดีนะครับเริ่มเป็นหัวดีนะครับฉีดปุ๋ยเกต2555นะครับ ไป2รอบแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ผสมน้ำยาเร่งรากเด้อพี่น้องเด้อผสมน้ำยาเร่งรากจะเฮ็ดให้เพิ่น เป็นหัวดกนะครับแล้วก็ หัวมันจะยาวนะครับเวลา อายุ 3-4 เดือนแล้วหัวเพิ่นจะยาวใหญ่นะครับผม นี่คือเทคนิคนะครับเฮ็ดให้หัวมันยาวนะครับผมแต่ว่าก็รู้สึกว่านะครับ ก็เป็นหัวดีอยู่พี่น้องนะครับระบบหัวระบบราก เต็มนะครับถือว่าดกนะครับพี่น้อง ถือว่าดกอยู่นะครับ มันเป็น 2-3 ชั้นนะครับ 2-3 ชั้นนะครับ เนี่ยครับ ทางใต้พี่นะครับ พี่เพิ่นออกไปทางใต้พี่ครับไอนะครับเป็น2ชั้น3ชั้นนะครับ เนี่ยครับ เริ่มเป็นหัวแล้วเด้พี่น้องเนี่ยครับ เนี่ย เริ่มเป็นหัวลักษณะนี้นะครับผมถ้าพี่น้องอยากให้เพิ่นเนี่ยหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งดีๆนะครับ แล้วก็หัวยาว อันดับแรกนะครับถ้าฉีดปุ๋ยน้ำเนี่ยให้ใส่ให้ฉีดปุ๋ย25 55นะครับ บ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยเกรดนะครับเอามาละลายน้ำฉีดแล้วก็ผสมน้ำยาเร่งรากลงไปน้ำนะครับ เพื่อกระตุ้นเฮ็ดให้หัวเพิ่นเนี่ยยาว นะครับผมให้หัวยาว ผสมน้ำยาเร่งรากคืออยากให้หัวยาว เนี่ยครับเป็นเทคนิคนะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นบ่เคยผสมจักเทียผสมคือผมเบาในเด้อนะครับผมเพราะว่าทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับได้ผลดีเพราะว่าหัวมันนี่รู้สึกว่ายาว ยาวคักนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ น้ำหนักดีพร้อมนะครับ ผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้นนะครับผสมน้ำยาเร่งรากนะครับใส่กับปุ๋ยฉีด หรือว่าฮอร์โมนที่เฮานำมาฉีดก็ได้คือกันนะครับผมฉีดไปพร้อมกันก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมมาขวดให้เบิ่งนี่คือ2เดือนกว่าๆ2เดือนครึ่งนะครับเฮาสามารถ หยอด นะครับ หยอดปุ๋ยสูตร15เพื่อบำรุงหัวเฮ็ดให้มันลงหัวและก็บำรุงต้นไปพร้อมกันคือสูตร15สามารถหยอดได้นะครับผมสามารถหยอดลงได้นะครับแล้วเพิ่นจะ บำรุงเฮ็ดให้หัวมันนี่ลงหัวเร็วนะครับถ้าเฮาปรุงถ้าเฮาผสมบ่เป็นนะครับตามปกติถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรลงหัวเองก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย4660แล้วก็0060เฮามาผสมเองแต่ถ้าพี่น้องนะครับผสมยากเฮาสามารถเอาสูตร15นะครับมาผสมในอายุช่วง2เดือนไปหา3เดือนเฮาสามารถหยอดได้นะครับเฮ็ดให้มันเป็นหัวใหญ่เร็วนะครับ เฮาหยอดเลยนะครับหยอดตามโคนเหงาได้เลยนะครับแต่ว่าประมาณออกจากโคนเหงาเนี่ยประมาณจะคืบหนึ่งนะครับคืบมือหนึ่งเฮาเนี่ยนะครับมันจึงจะบ่ไปโดนหัวมันนะเนี่ยครับหัวมันเนี่ย กำลังแตกออกเบิดนะครับแตกออกหลายนะครับตามที่ตัวอย่างที่ผม ถ่ายให้เบิ่งนี่นะครับ2 เดือนครึ่งนะครับ เริ่มแตกออกหลายนะครับมันดก นะฮะ แต่ว่าอย่าขาดเด้อปุ๋ยฉีดนะครับปุ๋ยฉีดกับน้ำยาเร่งรากฉีดในครบ3 เดือนนะครับพี่น้องรับประกันเลยหัวยาวนะครับ หัวยาวน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีพร้อมนะครับเฮา ถ้าเฮา บ่ผสมเองก็ใส่สูตร15คือผมแนะนำนี่แหละใส่สูตร15เอามาหยอดได้เลยนะครับหยอดได้เลยเพราะว่าจะบำรุงหัวไปพร้อมกันเพราะว่า15ตัวท้าย ก็เป็นตัวระเบิดหัวนะครับผมเฮ็ดให้หัวมันใหญ่ขยายใหญ่ขึ้น เป็นปุ๋ยโพแทสเซียมเพื่อบำรุงหัวโดยเฉพาะนะครับสูตร15เด้อพี่น้องเด้อสามารถหยอดได้เนี่ยครับคือระหว่างที่ผมบอกว่าประมาณคืบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะโดนหัวมันนะครับเฮาก็ขุดลงไปนะครับขุดลงไปแล้วก็หยอดได้นะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราต้องหยอดกบดินกบปุ๋ยนะครับบอกง่ายๆว่าใส่เสียมใส่จอบนะครับกวดเป็นหลุมแล้วก็หยอดลงไปแล้วก็กบดินไว้นะครับเพราะว่าหน้าดินเวลาฝนตกมามันจะบ่ไหลไปน้ำน้ำนะครับเพราะว่าเอาไว้ให้พืชกักเก็บไว้กินไปได้ตลอดนะครับผม เนี่ยแหละครับคือวิธีการนะครับถ้าผู้ใดผสมบ่เป็นใส่สูตร15สูตรนี้ก็เฮ็ดให้มันลงหัวเร็วคือกันนะครับแต่ว่าใส่ถือช่วงเด้อประมาณจัก2 เดือนกว่าๆจักหน่อยนะครับจังนำมาใส่นะครับถ้ามันยังต้นน้อยอยู่อย่าฝ่าไปใส่เพิ่นนะครับ ใส่ประมาณช่วง2ไปหา3 เดือนนี่ก็คือโอเคนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ สายพันธุ์81นะครับผมก็ถือว่าดกครับพี่น้องมาขวดตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เนี่ยครับการบำรุงนะครับการเฮ็ดน้ำมันลงหัวสูตร15ก็ใส่ได้คือกันนะครับผมถ้าผู้ใดผสมบ่เป็นก็ใส่สูตร15ผสมไปเลยนะครับพี่น้อง ผสมไปเลย เป็นสูตรมันลงหัวนะครับผมถ้าผู้ใดนะครับบ่เข้าใจหยังจะคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ